ครับและตอนนี้นะฮะผมก็อยู่พี่กุ๊กไก่นะครับซึ่งเป็นพ่อครัวของร้านนนทธารานะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้อาหารจานเด็ดที่พี่กุ๊กไก่ทำให้ดูนี่ชื่ออะไรครับ
อ่าหมึกไข่ราดซอสไข่แดงครับผม
หมึกไข่ราดซอสไข่แดงครับวัตถุดิบที่เราต้องใช้นี่มีอะไรบ้างครับ
คือมีต้นหอมมีหอมใหญ่ครับผม
ครับ
มีพริกหวานเหลือง
ครับ
แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดง
ครับผม
มีซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแม็กกี้
โอ้
นะครับ
ปรุงรสใช่ไหมฮะ
ครับผมแล้วก็
และอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือไข่แดงครับผม
ไข่แดง
ครับผม
และขาดไม่ได้ก็คือตัวปลาหมึกนะปลาหมึกนะ
ครับผมปลาหมึกไข่ครับ
ปลาหมึกไข่ด้วยนะฮะ
ปลาหมึกไข่ครับผม
โอเคครับตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยครับ
ได้เลยครับ
เริ่มต้นไงดีฮะ เริ่มต้นปึ๊บมา ผัดให้เข้ากันนะฮะ ว้าว โอ้โห ไฟมันลุกเพราะอะไรพี่กุ๊กไก่
ไฟกับน้ำ
ไฟกับน้ำมันเลยวาบขึ้นมานะฮะ
น้ำกับน้ำมัน แล้วก็ผมก็จะใส่นี่เลยนะครับ
ครับผม
ใส่ซอสทั้งหมดเลย
ปุ๊บ นะ
ผมใส่ทั้งหมดเลยนะครับส่วนประกอบทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม หมึกไข่นะฮะตามด้วยหมึกไข่ อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้น้ำมันพืชเผานะครับ
น้ำมันพืชเผา
ยังไม่พอเลย น้ำมันพืชเผายังไม่พอเอาอีกนิดนึงนะครับ
อันนี้อะไรฮะ
น้ำมันพืชเผาเลยครับ
น้ำมันพืชเผาโอเค ไข่
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอ้ยมีจานอยู่ไหนเอ่ย โอ้โห เร็วและน่าทานมากเลยนะครับ ว้า
เราจะเป็นแบบนี้ครับ
ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณพี่กุ๊กไก่เป็นอย่างมากเลยนะฮะขอบคุณคร
ครับผม ครับผมครับ ผมคัรับผม
บ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะนี่ฮะหมึกไข่ราดซอสไข่แดง น่าทานมากๆเลยนี่ ว้าว นะครับ พี่บอยครับแล้วอย่างเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ยนะฮะร้านใหญ่พนักงานก็เยอะมันก็ต้องมีพวกอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นบ้างอย่างเงี้ยมันแก้ไขยังไงไม่ทราบ
ใช่ครับ ปัญหาตอนผมเปิดแรกๆเลยก็คืออย่างเหตุการณ์เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมนี่เจอวิกฤตเลยครับก็คือน้ำท่วมเยอะมากสูงมากที่ผ่านมา
ครับ ที่นี่ที่นี่กี่เมตรไม่ทราบ
โอ้โหเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะฮะ
เมตรครึ่งถึงสองเมตรก็ที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยเลยนี่ใช่ไหม
ใช่ เลยเลย
เลยใช่ไหม
เลยสูงถึงเนี่ยฮะหน้าอกนี่เลย
ถึงหน้าอกเลยฮะแล้วท่วมอยู่นานไหมฮะ
ครับ ประมาณสามเดือน
สามเดือน
สามเดือนเลย
โอ้โห แล้ววิธีการแก้ปัญหานี่ทำไงไม่ทราบ
ก็คือเราก็ต้องเราทำมาแล้วเราก็ต้องสู้
อ่า
สู้ให้ได้
ครับ
ก่อสร้างให้สำเร็จ
ครับ
ก็คือพอจากน้ำลงปั๊บเนี่ยเราก็รีบเลยรีบก่อสร้างรีบสร้างให้เสร็จเร็วไวที่สุด
อ๋อสร้างให้ไวที่สุดแล้วก็เห็นพี่บอกว่าอย่างโซนคาราโอเกะเนี่ยเราก็สร้างให้สูงขึ้น
ครับผม ฮะ สูงขึ้นนิดนึงแล้วก็จะได้แบบว่าอาจจะทำให้สูงขึ้นแล้วจะได้เด่นด้วยแล้วก็สวยขึ้นด้วย
สูงขึ้นนิดนึง อ่า ครับผม
ครับผม
โอเคเลยฮะตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะฮะและอย่างคุณผู้ชมทางบ้านที่สนใจอยากจะมาที่ร้านเนี่ยบางคนยังมาไม่ถูก
ฮะ
เส้นทางไหนที่สะดวกครับพี่บอย
อ่าเส้นทางหลักๆเลยนะครับถ้ามาจากทางด้านถนนแจ้งวัฒนะ
ครับ
ครับผมมาทางหาห้าแยกปากเกร็ด
ฮะ
นะครับให้ข้ามสะพานพระรามสี่มา
ครับ
ครับพอลงสะพานพระรามสี่มาตรงมาประมาณสักหนึ่งกิโล
ฮะ
นะครับร้านจะอยู่ทางด้านขวามือติดกับปั๊มปตทเลย
เห็นป้ายเลยนะ ติดก็คือพอจะเห็นร้านอยู่ขวามือนะฮะเราต้องตรงไปกลับรถ
ฮะ ใช่ครับเลยไปกลับรถนิดนึง
ไปกลับรถมานิดเดียวนะฮะ
ครับผม
หรือว่าถ้าคุณผู้ชมมาไม่ถูกเนี่ยมีเบอร์ติดต่อไหมพี่บอย
มีครับผมอ่าเป็นเบอร์อ่าศูนย์สองครับห้าศูนย์หนึ่งหกสองห้าห้าถึงหก
เป็นเบอร์อะไรครับ โอเคครับผมแล้ววันนี้ฮะพี่บอยบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะสำหรับสิบสายแรกที่โทรเข้ามาแล้วบอกว่าดูรายการเราอยู่เนี่ย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับมีส่วนลดพิเศษครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับสิบสายแรก
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
สำหรับสิบสายแรกนะฮะรีบโทรมานะผมมั่นใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องประทับใจทั้งบรรยากาศแล้วก็รสชาติอาหารเป็นอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่บอยเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากครับและเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะช่วงก้นครัวตัวป่วนนะฮะคุณผู้ชมมาดูกันนะฮะว่าผมกับคุณสุรเดียวเนี่ยจะมาทำเมนูจานเด็ดอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่าลืมติดตามชมนะฮะขอชมบรรยากาศร้านต่อนะฮะกับพี่บอย
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไปดูคาราโอเกะบ้างดีกว่า
ได้เลยครับ
นะยังไม่ได้เห็นเลยนะ